สวัสดีคุณแม่ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ แม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ
ค่ะ
FC รอคอยคุณแม่นัดปล่อยมื้อนี้แม่นบ่ค่ะ
ไอ้มือนี่แหละมันจังหมานมันจังโศกจังลาบปล่อยวันแม่นี่แหละ
โอ้มื้อนี้วันแม่ไปเที่ยวไสน้อค่ะ
โอ้ย เขาโอนเงินมาให้แล้วก็แล้วล่ะ
โอ้ <laughs> แม่อยู่ไสตอนนี้
อยู่หน้าเจะควางนี่ล่ะแม่นมันลงมาเบิ่งอันเฮ็ดเฮ็ด
โอ้
ปวกกำลังออกเฮ็ดปวกตาบปวกอันนี้
วันแม่ไปเก็บเห็ดบ่ค่ะ
บ่ไกลมันใกล้ๆเฮียน
เออ
ว่าเดี๋ยวสิขึ้นไปแล้วล่ะ
เป็นจั่งใดน้อฝันดีบ่แม่
เออ แม่ฝันว่าอั่นจังซี่เด้อเบิกทรัพย์แม่ฝันว่าผู้ชายน่ะตาย
ฮะ
ตายจนเหม็นจนเหม็นบัดเนี่ยแม่ละซ่องไปอุ้ยสร้างมาตายอยู่ข้างเฮียนผู้ขาแต่นอดบัดนี้สนอกเฮ็ดจังได้เหลียวไปเทิงย่านเทิงแมงวันเขียวตอมอยู่บึงบึงอยู่
อืม
ย่านไหลายย่างมาย่างอ้อมข้างบ้านมามาเห็นนางพ่อว่อเสือกับบ่ใส่ปะนี่เอ้า เจ้าว่าตายติสั้นในความฝันบ่ฮู้จักเด้ผู้ชายผู้นี้จอยๆ
อืม ค่ะ
อันบ่เด้ อันข่อยบ่ตายเด้ เจ้าบ่เห็นข่อยนั่งกซออยู่บ่สั้นปื๊ดข่อยละว่าเจ้าตายจังนึงแมงวันเราพื้นขึ้นมามานั่งพ่อว่าจนใส่กางเกงขายาวสีดำเสื้อกับบ่ใส่มันอยู่บ่เป็นหาหนึ่งหนึ่งหา
อืม เป็นหยังคือว่าหาหนึ่งล่ะแม่ ทะเบียนบ้านบ่
มันตายผู้ชายน้ำหาค่ะ มันตายก็เป็นศูนย์เนาะมันตายมัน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 ฟื้นขึ้นมาก็สิเป็น ที่ผ่านตัวหาหนึ่งตัวมันบ่ตายน่ะ
โอ้
ผู้ชายผู้เดียวน่ะ
มามานอนอยู่ข้างบ้านแม่เลยบ่
มานั่งพ่อว่าอยู่หลังบ้านน่ะ มันบ่ตายมานั่งสั้นเขาพ่อว่าอยู่
อืมบ้านเลขที่เท่าใดล่ะแม่
เอาสามสิบห้า
เฮ้ย
หมู่หกตัว
ออกไปว่าหันตัวนี้
มันจะบอกหาหกหาหนึ่งเป็นซี่บอก แต่ว่าแม่จะปล่อยเด้อเลขรับมา
จ้ะ
เลขรับมาหนึ่งห้าหนึ่งสี่เท่านั้นแหละ
โอ้เลขลับอ่ะ
ใช่หนึ่งห้าหนึ่งสี่
เลขลับ
ฟันล่างหนึ่งฟันบนหก
หนึ่งห้าหนึ่งสี่
ค่ะ
มาบนมาล่างได้เด้อ
ฟันฟันฟันล่างหนึ่งเหรอครับแม่
ฟันล่างหนึ่งฟันบนหกเขาบอกแบบ แต่เขาบอกว่าเอ่อนอนรอได้เลย เลขวิ่งหกกับหนึ่งเขาบอกงี้
โอ้หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง แม่ก็เฮ็ดได้หกเด้จำได้บ่
เลขของแม่ตัวใดฮื้อสูตรแม่
ของแม่อันสี่กับหก
สี่กับหกเนาะ
อืมแม่แม่ก็ยังเสียวคือเก่าอันสี่สองอ่ะ
ค่ะ
สี่สองสี่หกหกสี่นี่แหละ แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ
แม่ซื้อสี่สองบ่
แม่ซื้อสี่สอง
ค่ะ
อ่าบาทที่นี้ฟัน ฟันบนห้าหก
ค่ะ
หนึ่งหก มีเท่านั้น บนก็สองหาง ล่างก็สองหางเบิกทรัพย์
ค่ะ
อ่าเลขสามตัว เขาปล่อยมาแปดหนึ่งห้า เขียนไว้หรือยัง
แปดหนึ่งห้าค่ะ
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
มีแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เขาปล่อยพิจารณาเอาได้ว่าเขาปล่อยเลขน่ะ มันตรงกับเลขล่างเลขลับที่เขาให้มา
ค่ะ
ฟันไปเลย หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
จ้า กลับด้วยเนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ร่ำรวย
สามตัวเดี๋ยวแม่
สามตัวก็แปดแปดหนึ่งห้าหกหนึ่งสี่
เอาทั้งคู่เลยเนาะ
เอาเลยมีเท่านั้นล่ะสามสามตัวก็สองหางสองตัวบนก็สองหาง ล่างก็สองหาง
ค่ะ
สุกสุกมันมัน
สี่สี่สองกับสี่หกนี่ล่างหรือบนครับแม่
ก็เอาบนเอาล่างไว้แม่ซื้อไว้แล้วนี่ แม่ก็ซื้อไว้แล้ว
โอ้ยบนล่างนะแม่เนาะ
อืมอันนี้เป็นเป็นสูตรของแม่เลยแมันบ่สี่หก
ใช่ สูตรของแม่เองแม่มักเลขหก
โอ้แต่ว่าเลขลับก็มีหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าใช่ไหมครับแม่
ใช่ใช่มีแค่นี้เขาให้ปันสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่แหละ กลับแน่ไปร้อนบอกกลับเอาแล้วพูด <laughs> โอ้ย
ย่านบ่กลับเนาะ
ออกแน่แม่ฮะ
ย่านบ่กลับแม่ได้กลับไว้ให้
คอยปล่อยแล้วหาหนึ่งหนึ่งหานะปล่อยเบ้าอยวนกับแอดมินอยู่เดี๋ยวนี้
FC ท่าหลายค่ะ
บ่โอ้ก็
เคยที่ได้ยินกับเจ้ว่าสิบห้าเดียวมันจะ
แม่นบ่ปล่อยปล่อยแล้วนี่สิบห้าหาสิบเอ็ดแหน่บอกกลับอีกล่ะ
นั่น
ครับเนี่ย
บอกเขากลับเลขอีกล่ะกดปล่อยหนึ่งสี่หนึ่งหา
โอ้
เอ้าเป็น เป็นอ่า เป็นนี่ยังเขาเอิ้นเป็นเป็นปัญหาเด้อเพราะว่าบอกเบิดนั่นล่ะเพราะว่างวดมึงหันสามหามดอกหาสามเนาะ
จ้า
อืมก็บอกแล้วละปล่อยแล้วรุดแล้วล่ะรุดปากแล้วเด้อ FC เอ้ย
ค่ะทึ่งฝัน
เข้าพรรษาแล้วเฮงเฮงปังปังๆทุกคนนะคะ ขอให้ร่ำให้รวย FC แล้วก็แอดมินเบิกทรัพย์แอดมินโอปอ
ครับผม
จ้าก็มีแอดมินน้อง แอดมินนิวนำเด้อคุณแม่
จ้าจ้าทุกทุกแอดมินแหละ
จ้า
ขอให้มันเข้าปังๆเถอะ
ได้หลายบ่ไปเก็บเห็ด
แม่กับสิแลนเด้แม่กับสิแลนหกกับหนึ่งอยู่เด้อ
หกกับหนึ่งวิ่งได้บ่แม่
แลนเลย
<laughs>
แลนเลยแลนอย่างเดียวนะแม่เนาะ
แล่น แล่นบ่เมื่อยเนาะ
เออแต่เขาบอกว่า บนน่ะ บนเขาให้ฟันในห้าหกนะห้าหก
ห้าหก
อืม
ลูกสิวงกลมไว้
ห้าหกเขาบอกงี้
อ
เด็กเด็กรับเขาเน้นมา
ืม ห้าหกนะครับผมบนนะฮะเน้นบนเลยใช่ไหมครับแม่
ฟันบน ฟันบนแต่ทีนี้เรามันก็เลขสองหางเขาก็ ก็กลับบนเอาบนก็กลับบนล่างก็กลับล่างล่างมันออกบนบนมันออกล่างได้เนาะเบิกทรัพย์
ครับ ครับผม
ค่ะ
มันเป็นไปได้หมดแหละ
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้าฟังฟัง เออ เออก็ซื้อพอฟัง อย่าไปทุ่มเยอะ ถ้าจะทุ่มเยอะๆก็ทุ่มสี่หนึ่งหนึ่งสี่แค่นั้นแหละ
โอ้แม่ชอบป่ะจ้า
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่
จ้าโอ้ยลูกจัดไว้เบิดอะที่แม่เว้ามา
เอาเลย
อืม
อืม
มักอยู่นำอยู่ค่ะแม่
เลขซุ่มนี่บ่
หนูซื้อไว้เบิดแล้วเด้ทึกตรงกับเลขบวงสรวงอยู่บ้าน
ว้ายแม่กับฝากสองสี่สี่สองสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกสี่สี่หกมุนอุ้ยปุ้ยงวดนี้เอ้ยเอาเอาอีกแล้วสันดอก
ถูกนะแม่เนาะแม่เนาะ
สาธุถือน้ำกันในเนาะเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ก็ขอให้ปังปัง
ค่ะ
บางวันที่หนึ่งพลาเฮาบ่มีก็อย่าไปหวังหลายเถอะเอาสองสามสี่ห้านี่ก็พอแล้ว
อืม
ก็ได้กินได้ท่าน
ค่ะ ว่าแต่ถูกตัวใดก็ดีล่ะค่ะแม่
แมนปล่อยแค่นั้นแหละหนึ่งสี่หนึ่งห้า
จ้า
หกห้าหกสี่บน
จ้าหกสี่
เลขสามตัวก็แปดหนึ่งห้าหกหนึ่งสี่
ค่ะ งวดนี้ปังๆเนาะแม่เนาะแม่
สาธุภาวนาให้สื่อเข้าพรรษาละลูก
เก็บเห็ดบ่
อืม
กำลังไปรอเก็บเห็ดเลยโทรกวน
จำเลขได้ป่านนั้นเพราะว่ามันเลขเจ้าของมันคำนวณออกมาแล้วแต่มันมาตรงกัน ที่เข้ามาตรงกันกับของแม่ก็มีเลขนี่แหละสี่กับหนึ่งเนี่ย
อืม ตรงกันเนาะ
เขาให้เขาให้มาหนึ่งสี่เลขแม่มันก็เฮ็ดได้สี่สองสี่หนึ่งเนาะ
จ้าบัดนี้อั่นบบเบิกทรัพย์ไหว้มื้อเข้าพรรษาก็ได้14กับ150นี่ล่ะแม่
ห่วยมันก็สิตรงกันแต่เฮาเพราะมันสิแตกระบ่เลขเฮาเหรอ
เออ ก็สิว่า มันสิบ่อั่นหาบ่ได้แล้วเด้หนูไปได้บ่กี่ใบ14114
โอ้ย แม่ก็ได้สองใบ
หมานๆเนาะ
หาหนึ่งบ่ได้ซ้ำหนึ่งหาหาหนึ่งอ่ะ
หนูหอบไปเบิดแล้วเด้ซุมนั้นจ้ะเอามันหมานๆเด้อค่ะแม่
เลขห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่มันไม่มานานแล้วดิหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ย
จ้ะ งวดนี้ให้หมาน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของแม่ไม่อยากดังนะครับ FC ครับผมเลขลับมีมาก็คือ 15 กับ 14 นะครับผมแล้วก็ 815 614 อันนี้คือเลขลับที่ส่งมานะครับ ส่วน 42 เป็น สี่สองสี่หกหนึ่งหกนี่คือเป็นเลขความฝันเลขของคุณแม่คำนวณเองนะครับเนาะครับ ส่วนเลขวิ่งก็วิ่งล่างหนึ่งวิ่งบนหกนะครับผมในวงกลมคือชุดเน้นนะครับผมครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับเนี่ยคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ